มึงควรจะมองถ้ามึงมีมารยาทอ่ะ
ไม่
มึงจะมาอ้างโทรศัพท์มึงไม่ได้หรอก ถ้ามึงอ้างโทรศัพท์แปลว่ามึงไม่มีมารยาท
ใจเข้าใจค่ะหนูว่าไม่
มึงไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นอีดอก
ค่ะขอโทษค่ะ
ถ้ามึงพูดอีกรอบกูตบมึงแน่กูเสียแค่500กูไม่กลัวหรอกตบมึงอ่ะ อีอิสลามกูไม่ได้บูลลี่คนเดียวทำไม เอาอะไรปะ
ไม่ขอโทษพี่ค่ะหนู
กูไม่รับอีดอกมึงเงียบปาก มึงเนี่ย ถ้ามึงพูดอีกแม้แต่คำเดียวส้นตีนกูอยู่บนหน้ามึงแน่ กูให้ไปแจ้งความด้วยค่ะ มึงไปขอการรถไฟฟ้า
ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่ถูกพูดถึงช่วงเมื่อวานที่ผ่านมาคุณผู้ชมสำหรับคลิปของสาวสองคนหนึ่งที่ไม่ได้มีการเนี่ยพูดแล้วก็ด่าเหยียดคือเหยียดเลยนะคุณผู้ชมเหยียดไปที่สาวอิสลามคนหนึ่งต้องบอกว่าสาวอิสลามคนดังกล่าวเนี่ยใจเย็นมากนะฮะซึ่งในคลิปเนี่ยต้องบอกว่าอยู่น่าจะเป็น Airport Link ซึ่งต้องบอกว่าเป็นคลิปที่โอ้โหมันเห็นแล้ว ไม่คิดว่าคนคนเรานะคุณผู้ชมจะมีทัศนคติในการที่จะไปเหยียดหยามคนอื่นเนี่ย ได้มากมายขนาดนี้คือคำพูดที่เขาปล่อยออกมาเนี่ยโอ้โหมันแบบ เหมือนเขาได้เก่งนะฮะไปสอนเขาสารพัดเนี่ยแต่ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสาวอิสลามก็ใจเย็นซึ่งมันมีช่วงหนึ่งคุณผู้ชมที่สาวสองคนนี้ได้มีการพูดแล้วก็เหมือนมีการชูครับเป็น รองเท้าถือไว้ในมือไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วสาวอิสลามเนี่ยพยายามจะอธิบายกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งทีเนี้ย เขาไม่พอใจเขาบอกว่าเขาเนี่ยยอมเสีย500เลยเพื่อที่จะทำร้ายร่างกายเนี่ยสาวอิสลามคนดังกล่าวแต่สาวสองคนนี้ก็ไม่ได้ลงมือนะคุณผู้ชมแต่เรื่องที่น่าเจ็บปวดมากที่สุดก็คือตอนหนึ่งเนี่ย สาวคนดังกล่าวเนี่ยสาวสองคนดังกล่าว ได้มีการพูดเหยียดไปถึงศาสนาของสาวที่เป็นคู่กรณีด้วยนะ ซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยถูกพูดถึงเป็นอย่างมากกับพฤติกรรมเนี่ยสาวสองคนดังกล่าวเราลองไปดูคลิปหน่อยฮะ
มึงควรจะมองถ้ามึงมีมารยาทอ่ะ มึงจะมาอ้างโทรศัพท์มึงไม่ได้หรอก ถ้ามึงอ้างโทรศัพท์แปลว่ามึงไม่มีมารยาท
ใจเข้าใจค่ะหนูว่าไม่
มึงไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นอีดอก
ค่ะขอโทษค่ะ
ถ้ามึงพูดอีกรอบกูตบมึงแน่กูเสียแค่500กูไม่กลัวหรอกตบมึงอ่ะ อีอิสลามกูไม่ได้บูลลี่คนอิสลามแต่กูบูลลี่แค่มึงนั่นแหละ มารยาทไหนพ่อกับแม่มึงสอนไม่ต้องมาขอโทษกูไปขอโทษพ่อกับแม่มึงที่เขาไม่สอนมารยาทให้กับคนอย่างมึง
ค่ะ
มึงไม่จะมาอ้างหรอกมึงไม่รู้ไม่ได้หรอกมึงต้องมองอีดอก
ค่ะขอโทษค่ะ
เอาทำไม เอาอะไรปะ
ไม่ขอโทษพี่ค่ะหนู
กูไม่รับอีดอกมึงเงียบปาก มึงเงียบ ถ้ามึงพูดอีกแม้แต่คำเดียวส้นตีนกูอยู่บนหน้ามึงแน่ กูให้ไปแจ้งความด้วยค่ะ มึงไปขอการรถไฟฟ้ามอง
หนูคุยโทรศัพท์อยู่
มึงต้องมองโทรศัพท์มันเรื่องส่วนตัวของมึงไม่มาสาธารณะ พ่อกับแม่มึงไม่เคยสอนเรื่องรถสาธารณะหรอ มันส่วนตัวของมึงแต่มึงก่อนจะนั่งมึงต้องมองว่ามึงทับของใครอยู่หรือเปล่า มันคือพื้นที่สาธารณะ มันไม่ใช่เก้าอี้ส่วนตัวของบ้านคนพ่อมึง
แม่หนูสอนมา
แม่มึงสอนมึงจะทำเป็นกิริยาอย่างนี้ไอ้สัตว์ กูยกตีนนะกูยกให้กับคนเหี้ยๆกูไม่ได้ยกให้กับทุกคน ถ้าพ่อกับแม่มึงสอนมารยาทมามึงจะยกตีนอย่างนี้เหรอ
ค่ะหนูกราบขอโทษค่ะ
มึงไปกอดพ่อกับแม่มึงก่อนที่ไม่ได้สอนมารยาทให้กับมึง มึงอยากแจ้งความมึงไปแจ้งตำรวจได้เลย
มาเลยค่ะลงมาเลย
สัตว์
อ่ะคุณผู้ชมนี่แน่นอนว่าพอคลิปมันผ่านพ้นไปย้อนให้กันดูเผื่อว่าคุณผู้ชมท่านใดเนี่ยยังไม่ได้รับชมนะฮะทีนี้แน่นอนว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์มันมี feedback เกิดขึ้นมากมายฮะเราไปดูที่ทำงานของสาวสองคนนี้ก่อนก็คือ stadiumone ได้มีการออก action อย่างรวดเร็วทันใจฮะมีการออกแถลงบอกอย่างนี้เลยนะฮะว่า ประกาศพ้นสภาพพนักงาน กรณีแสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสม บริษัทขอแจ้งผลการสอบสวนบุคคลในคลิปที่มีการเผยแพร่เป็นพนักงานรายวันของบริษัทจริงอย่างไรก็ตามบริษัทได้ทำการสอบสวนตามกระบวนการและได้มีบทลงโทษให้บุคคลดังกล่าวพ้นสภาพการเป็นพนักงานรายวันของบริษัทโดยมีผลทันทีบริษัทขอยืนยันว่าบริษัทได้ให้ความเคารพต่อบุคคลทุกคนทุกเชื้อชาติศาสนาและเชื่อในความเท่าเทียมกันอันนี้คือการออก action ของต้นสังกัดเนี่ยสาวสองคนดังกล่าวซึ่งต้องบอกว่า มันมี action เพิ่มเติมนะคุณผู้ชม เพราะต้องบอกว่าสาวสองคนนี้เอาจริงๆเธอทัศนคติดีมากนะ เพราะหลังเกิดเรื่อง เธอก็ใจเย็นอย่างที่เราเห็นในคลิปแล้วว่าเธอใจเย็น แต่ล่าสุดเธอได้มีการเดินทางเนี่ยไปแจ้งความที่สน.หัวหมากนะฮะ แต่ต้องบอกว่าก็น่าชื่นชมเธออีกเธอบอกว่าเธอไม่ต้องการอะไรเลยไม่อยากจะเอาผิดอะไรทั้งสิ้นแค่ต้องการให้สาวสองที่ชื่อว่าชูศักดิ์เนี่ยคุณผู้ชม มาขอโทษเธอเท่านั้นซึ่งต้องบอกว่าเธอเนี่ยหลังเกิดเรื่องนะฮะ เมื่อวานที่ผ่านมาเธอได้มีการเดินทางเนี่ย จากการช่วยเหลือนะไปแจ้งความเนี่ยจากการช่วยเหลือของคุณหญิงซึ่งเป็นชาวมุสลิมเนี่ยในจังหวัดอ่างทองได้มีการยื่นมือมาช่วยโดยให้คำแนะนำเนี่ยก็คือพาเธอเนี่ยมาแจ้งความ และเธอเนี่ยก็ได้มีการหลังเลิกงานเธอก็มีการเดินทางไปแจ้งความเนี่ย ที่สน.หัวหมาก โดยเธอเนี่ยมีการบอกนะผู้ชมว่าไม่ต้องการค่าเสียหายใดๆทั้งสิ้นต้องการแค่คำขอโทษจากชูศักดิ์เท่านั้นขอโทษเธอขอโทษพ่อขอโทษแม่ของเธอและขอโทษศาสนาเธอเนี่ยบอกนะผู้ชมยอมรับว่าเสียใจที่ทำงานเนี่ยมาเหนื่อยๆและยังต้องมาเจอเรื่องแบบนี้และไม่เข้าใจว่าทำไมเนี่ยต้องด่าทอกันรุนแรงขนาดนี้เธอพยายามกดเนี่ยให้ฝ่ายอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยใจเย็นและไม่ตอบโต้ซึ่งเธอเนี่ยก็แสดงความเห็นใจนะคือโดนด่าขนาดนั้นแต่เธอก็ ด้วยความที่เธอเนี่ยลึกๆก็เป็นคนจิตใจดีแน่ๆสำหรับคุณสาวอิสลามคนนี้นะคุณผู้ชม เขาบอกว่าหนูเนี่ยเห็นใจเขา ลองคิดดูว่าพรุ่งนี้ เขาจะไม่ได้ไปทำงานแล้ว มีคนเนี่ยชื่นชมเธอว่าเติบโตมาดี บอกว่าเธอเนี่ยหนูเนี่ยไม่ใช่คนนิสัยอะไรดีหรอกแค่ไม่ใช้อารมณ์ พรุ่งนี้เนี่ยเธอเนี่ยจะมีการถูกเชิญก็คือวันนี้เนี่ยคุณผู้ชม สาวอิสลามคนดังกล่าวก็จะถูกเชิญมาให้ปากคำเพิ่มเติมนั่นเองก็ต้องดูว่า สาวสองที่ตอนหลังเนี่ยมีการเปิดเผยชื่อว่าชื่อชูศักดิ์เนี่ยคุณผู้ชม จะเดินทางมาด้วยไหมและจะมาขอท้องไม่ขออภัยนะ จะมาขอโทษเนี่ย สาวอิสลามคนนี้หรือไม่ก็ต้องรอติดตามคุณผู้ชมแต่ทีนี้ เรื่องที่ผมพาดหัวไว้ก็คือ วีรกรรมของสาวสองคนนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องนี้ฮะ แต่สร้างเนี่ย อีกวีรกรรมหนึ่งไว้และต้องบอกว่าเป็นวีรกรรมที่ทำเป็นปกติเลยฮะและก็ต้องทำเอา คนที่ขับแกร็บหรือว่าขับรถเนี่ย เอือมมากๆกับพฤติกรรมของเธอสำหรับชูศักดิ์ คือเพจมิสเตอร์แฮปเนี่ยคุณผู้ชม มีการเปิดเผยคลิปอีกมุมหนึ่งนะฮะก็คือ มีการขุดเห็นภาพในจากคลิปเนี่ยคุณผู้ชมชัดเจนเลยว่า เธอเนี่ยชื่อชูศักดิ์ แล้วก็บอกว่าเป็นกระเทยนะฮะขออภัยที่ใช้คำว่ากระเทยนะ อีกหนึ่งวีรกรรมของสาวสองบนรถไฟฟ้าเนี่ยคุณผู้ชมไรเดอร์เนี่ยมีการแฉนะเวลานางเนี่ย จะลงจากรถไฟฟ้าปุ๊บจะมีการเรียกไรเดอร์ผ่านแอปตลอด แต่พอลงมาเห็นสองแถวเนี่ย ก็จะบอกไรเดอร์ว่าไม่ไปแล้วไม่อยากไปยกเลิกให้ด้วย คนขับเนี่ยยกเลิกให้ด้วยแล้วเธอก็เดินบิดตูดหนีขึ้นสองแถวเนี่ยไปหน้าตาเฉยจงเป็นเหตุให้เกิดคลิปดังกล่าวที่คุณผู้ชมได้ชมเนี่ย ไรเดอร์เขาหมั่นไส้ก็เลยมีการอัดคลิป สรุปเนี่ย ก็คือคนเดียวกันเลยนะโอ้โห คือแบบนี้มันวางงานคนอื่นนะ คือเวลาเรียกไรเดอร์เรียกแกร็บแล้วเนี่ย คุณเขามาแล้วเนี่ยคุณไม่ไปแล้วบอกให้เขายกเลิกโอ้โหเสียเวลามาก อันนี้เป็นอีกหนึ่งพฤติกรรมที่เขาทำก็ต้องดูว่า สังคมเนี่ยจะยังไงเพราะต้องบอกว่าโอ้โหโดนไล่ออกจากงาน ใช่ไหมฮะโดนไล่ออกจากงาน ขอโทษก็ไม่ขอโทษเขาตอนนี้แล้วก็โอ้โหไปด่าเหยียดสารพัดไปเหยียดศาสนาเขาอีกอ่ะคือนี่เรื่องนี้มัน ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะคุณผู้ชมแล้วต้องบอกว่าโอ้โหไม่รู้จะมีที่ยืนหรือเปล่าเพราะในโลกโซเชียลเนี่ย กระหน่ำอย่างหนักจริงๆสำหรับชูศักดิ์และยังมีพฤติกรรมกับพี่ๆไรเดอร์เขาอีกซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้โอ้โหมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งของคนที่ ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้หรือไม่รู้ว่าสาวสองคนนี้เนี่ย พื้นฐานเดิมเธอเป็นคนอย่างนี้หรือเปล่า ชอบไปเหยียดชอบด่าคนอื่นชอบอาละวาด ต้องบอกว่าและอาละวาดเนี่ยอาละวาดในที่สาธารณะด้วยนะฮะเป็นเรื่องราวที่เห็นแล้วโอ้โห มันคิดว่าโอ้โหสังคมเรานี่มันน่ากลัวขึ้นทุกวันจริงๆนะคุณผู้ชมทำร้ายร่างกายกันง่ายๆคิดจะเหยียดคนอื่นคิดจะด่าคนอื่นเนี่ย ก็ด่ากันเลยอย่างนี้ดีที่สาวอิสลามคนนี้คุณผู้ชมเธอเป็นคนที่จิตใจเมตตาแล้วก็ ไม่ได้หัวร้อนตามแล้วก็เป็นคนใจเย็นแน่นอนว่าเธอก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองก็เลยมีการเนี่ยเดินทางไปแจ้งความเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ต้องติดตามกันต่อคุณผู้ชมว่าพนักงานสอบสวนจะมีการเชิญเนี่ยสาวสองคนนี้เนี่ยมาให้ปากคำเพิ่มเติมและจะมีการเอาผิดต่อไปอย่างไรเพราะแน่นอนว่าฝั่งสาวอิสลามยืนยันว่าต้องการแค่คำขอโทษเดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อฮะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพ คุณผู้ชมสามารถติดตามไลฟ์สไตล์นะต้องบอกว่ามีทั้งคลิปดีๆ สถานการณ์ข่าวร้อนไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักเนี่ยไทยนิวของเราเนี่ยรวบรวมไว้หมดเลยนะคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปดีๆทั้งหมดเนี่ยได้ที่ไทยนิวส์ออนไลน์ครับ